สบายๆนะครับ ดูเขายิงได้นุ่มมากเลยถ้าไม่ถีบปืนไม่ได้ถีบเยอะนะ
ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับในคลิปนี้ก็มีปืนยาวลูกซองเดี่ยวหักลำมารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ huglu ผลิตจากประเทศตุรกีตัวนี้ใช้กระสุนเบอร์12หรือที่ฝรั่งก็จะเรียกกันว่า12 gauge ก็จัดว่าเป็นกระสุนลูกซองยอดนิยมในบ้านเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้กันเบอร์12เพราะว่ามันมีอำนาจหยุดยั้งที่ค่อนข้างสูงแล้วก็หาง่ายราคาไม่แพงนะครับพูดถึงปืน เดี่ยวลูกซองหักลำเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจชาวบ้านนะ <laughs> ชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาชาวสวนอะไรแบบนี้ก็จะนิยมซื้อไว้ติดบ้านนะครับเอาไว้เฝ้าไร่เฝ้าสวน ด้วยความที่มันเป็นปืนที่ใช้งานง่ายนะครับคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งราคาก็ไม่ได้แพงถือว่าราคาถูกนะอย่างสมัยก่อน ย้อนไปสักประมาณ 40-50 ปีที่แล้วกระบอกหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,000-2,000 บาทนะครับถือว่าถูกมากนะสมัยก่อนถ้าเทียบกับปืนสั้นที่ราคา 5,000 6,000 7,000 นะครับชาวบ้านก็จะชอบกัน ทุกวันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมี ปืนลูกซองรุ่นใหม่ๆหน้าตาประหลาดๆเกิดมาตั้งเยอะแยะมากมายนะครับทั้งทรง AR ที่มันดูดุดูโมเดิร์นขึ้นมา แล้วก็มีหลายรูปแบบนะครับทั้ง bullpup เอ่ยอะไรเอ่ยที่มันใช้งานได้คล่องแคล่วว่องไวยิงได้ไว มันก็ไม่ได้ทำให้เสน่ห์ของเดี่ยวลูกซองหักลำมันเลือนหายไปนะครับทุกวันเนี่ยก็ยังมีการผลิตขายอยู่แทบทุกเจ้าเลยต้องผลิตเดี่ยวหักลำออกมาขายมาทำตลาดแข่งกันนะครับ แต่ huglu เนี่ยต้องบอกว่าเขาทำมานานแล้วนะ ทำมานานมากนะครับ เดี่ยวลูกซองหักลำเนี่ยเป็นปืนในยุคแรกๆที่บริษัท huglu เขาผลิตเลยเป็นร้อยปีที่แล้วนะครับตั้งเป็นร้อยปีแล้ว ก็ต้องบอกว่า มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในการผลิตปืนลูกซองมากนะเจ้าเนี้ยทำค่อนข้างดีงานค่อนข้างสวยนะครับกระบอกที่นำมาให้ชมนี้นะครับเป็นรุ่น 301B นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเดี่ยวหักลำเบอร์12ลำกล้องยาว30นิ้วนะครับ ผมวัดจากห้องรังเพลิงเลยนะตรง chamber ไปจนถึงปลายลำกล้องเลยอยู่ที่30นิ้ว ถ้าเกิดวัดความยาวในตลอดของปืนนะครับ รวมพานท้ายเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ อันนี้ต้องขออนุญาตนะ เอาตลับเมตรวัดลืม <laughs> อันนี้ลืมจริงๆเดี๋ยวหาตลับเมตรก่อน อ่ะ เราวัดให้ดูเลยว่ามันยาวเท่าไหร่ ปกติผมจะวัดก่อนถ่ายคลิปนะครับ อยู่ที่ประมาณเมตร20 เซนไม่ถึงนะครับแต่อันนี้ผมตีโดยประมาณเมตร20แต่มันไม่ถึงอีกนิดหนึ่ง น้ำหนักปืนเปล่าก็ไม่ได้เยอะนะครับเห็นลำกล้องยาวๆ30 นิ้วเนี่ยน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ประมาณ 2.4 กิโลกรัมอันนี้ผมลองชั่งจริงนะครับชั่งเมื่อสักครู่นี้มันค่อนข้างเพรียวบางนะครับ balance ปืนค่อนข้างดี จับมายกประทับแล้วแบบ มันโอเค ergonomic มันออกแบบมาได้ดีนะครับ ในส่วนของ receiver เนี่ยนะครับตัวกระโหลกเนี่ยเขาทำมาจากเหล็กกล้าแท่งเดียวเลยเอาเหล็กมาก้อนหนึ่งแท่งหนึ่งแล้วก็มากัดในหน้าเว็บเขาบอกว่าทุบการ forge นะครับทุบขึ้นรูปมันก็จะมีความแข็งแรงทนทานเพราะว่ามันเป็นเหล็กก้อนเดียวเหล็กตันมันจะไม่มีชิ้นส่วนที่ว่าเอามาประกบติดกันอะไรแบบนี้ซึ่งแบบนั้นมันจะไม่ทนเท่าเป็นชิ้นเดียวนะครับทำสีเป็นสีเงินลักษณะการทำผิวนี่น่าจะเป็น anodize นะครับลำกล้องก็เช่นกันรมดำก็จะเป็น anodize ที่ลำกล้องนะครับบริเวณสันลำกล้องก็จะเป็นหลังสะพานนะครับ ก็จะช่วยเป็นแนวเหนี่ยวนำสายตานะครับเวลายกมาเล็งไปที่ศูนย์ ก็จะเป็นแนวตรงเลยอีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวลำกล้องลดอาการสั่นพลิ้วเวลายิงนะครับ แล้วก็ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีด้วยนะฮะ บริเวณปลายลำกล้องก็จะมีศูนย์ลูกปัดนะครับเป็นลูกปัดสีทองเหลืองนะฮะศูนย์หลังไม่มีนะครับมันจะมีแค่เซาะร่องเอาไว้ที่ตัวกะโหลกเป็นแนวเหนี่ยวนำสายตาเวลาเล็ง ในส่วนของตัวไม้นะครับตัวกระโจมหน้าตัวพานท้ายอันนี้ทำมาจากไม้วอลนัทนะครับก็เป็นไม้วอลนัทจากประเทศตุรกีนะฮะ ที่ส้นพานท้ายก็จะมียางรองนะครับสีดำๆเนี่ยไม่ได้ทำมาหนาแล้วก็ไม่ได้นุ่มมากสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ไม่ได้แข็งอ่ะก็รู้สึกอยู่ว่ามันเด้งๆดึงๆได้นะครับ ก็น่าจะช่วยซับแรง recoil ไปได้ระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมี ที่ของสายสะพายนะครับในส่วนของด้านล่างพานท้ายกับด้านล่าง ตัวกระโจมหน้านะครับตัวกระโจมหน้าด้านข้างก็จะแกะลาย checker นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็จะเป็นลวดลายจุดไข่ปลาเล็กๆนะครับเต็มพื้นที่เลยพื้นที่ให้จับค่อนข้างเยอะนะครับคนแขนสั้นแขนยาวผมเชื่อว่าน่าจะจับได้ถนัดนะครับถนัดมือพอสมควร บริเวณคอด้ามก็ทำมาได้ดีมีลาย checker เหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่ง จับแล้วก็กระชับหนึบมือนะฮะ วัสดุก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของกลไกระบบการทำงานนะฮะปืนรุ่นนี้เวลาเราจะหักลำเนี่ยเราต้องดึงด้านหน้ามันจะมีคันโยกนะครับมีปุ่มอยู่ตรงนี้ยื่นมานิดนึงหน้าโก่งไกเนี่ยนะฮะ เราต้องดึงเข้ามาหาตัวเรา นะครับดึงเข้ามา แล้วก็ออกแรงนะครับเพราะว่าจังหวะที่เราดึงเนี่ยมันจะเป็นการง้างเข็มไปในตัวนะครับตัวนี้เป็น เข็มอยู่ด้านในนกในนะครับมันจะต้องง้างเข็มก่อนจากนั้นก็ถึงจะปลดล็อกลำกล้องให้ลำกล้องมันพับหักลงไปได้นะครับ ผมตัวเล็กแรงน้อยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใช้นิ้วชี้เนี่ยปกติจะใช้นิ้วชี้ มันไม่มีแรงนะครับผมแรงน้อยผมเลยอาจจะต้องใช้2นิ้วหรือนิ้วกลางในการดึง แก๊กแรกเนี่ยมันจะง้างเข็มหรือง้างนกนะครับแล้วก็ดึงมาอีกนิดนึงมันก็จะหักลำกล้องพับลงไป เราก็เอากระสุนมาบรรจุใส่นะครับ ปกติ ปืน ลูกซองหักลำที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันจากฟากฝั่งอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวบิดอยู่ด้านบนนะครับตัวปลดล็อกเนี่ยจะอยู่ด้านบนกะโหลกแต่ตัวนี้อยู่ด้านหน้า มันจะค่อนข้างต่างกันนะเวลามันมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้ จังหวะที่เรากดเพื่อจะปลดล็อกจะหักลำเนี่ยมันค่อนข้างแข็งออกแรงเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่จังหวะที่เราพับลงไปเนี่ยมัน จะเบามากเพราะว่ามันไม่มีกลไกอะไรเลย มันมีแค่ส่วนของลำกล้องที่มันยึดโยงกับ ตัวกะโหลกตัวโครงปืนมันจะยึดไว้ด้วยน็อตสลักตัวหนึ่งนะครับ มันไม่มีอะไรเลยกลไกมันเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่ปลดด้านบนนะครับปลดล็อกด้านบนเนี่ยกลไกมันจะอยู่ที่การหักลำนะครับเวลาหักลำเนี่ยเราจะต้องออกแรงเยอะ เพราะว่าจังหวะที่กดลำกล้องลงไปหักลงไปมันจะเป็นการง้างนกง้างเข็มไปในตัวนะครับอันนี้มันจะ แตกต่างกันดีคนละแบบนะครับแต่ก็ออกแรงพอๆกันอยู่ที่ว่าจะออกแรงตอนกด หรือออกแรงตอนหักนะฮะต่างกันตรงนี้ ตัวนี้มันสามารถ ใส่กระสุนลูกยาว3นิ้วได้นะครับลูก76มิลนะฮะสามารถใช้ยิงได้ แล้วตัวลำกล้องปืนตัวนี้สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะมีโช้คแถมมาให้ด้วย3ตัวมีเบอร์1เบอร์3เบอร์5ถือว่าดีมากนะครับสามารถปรับเปลี่ยนม่านกระสุนให้แคบให้บานได้นะครับ 135 3 ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นโช้คเบอร์มาตรฐานนะครับเบอร์ 1 ก็แคบสุด เบอร์ 3 ก็ถือว่าเป็นเบอร์กลางนะครับ Modify Choke เบอร์ 5 ก็ cylinder เอาไว้ใส่ยิงลูกโดดอะไรแบบนี้นะครับปืนรุ่นนี้กล่องไกทำมาจากโพลิเมอร์แต่ตัวไกปืนทำมาจากเหล็กแล้วก็บริเวณด้านหลังกล่องไกนะครับก็จะมีปุ่ม safe ห้ามไกด้วยนะครับ ลักษณะก็จะเป็น crossbow เหมือนกับปืนลูกซองทั่วๆไปที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นปุ่มกดสลับสองฝั่งนะครับ ที่กระโหลกฝั่งทางด้านขวานี่ก็จะมีโลโก้ Huglu บอกชื่อรุ่น 301B นะครับส่วนทางด้าน ซ้ายมือตัวกระโหลกไม่มีอะไรเลยปล่อยมาเกลี้ยงๆเลยนะครับแต่ที่โคนลำกล้องห้องรังเพลิงเนี่ยก็จะบอกขนาดกระสุนนะครับ 12 gauge ใส่ลูก3นิ้วแล้วก็บอกที่ตั้งโรงงาน Huglu บอกเลขปืนประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะพูดถึงค่าตัวนะครับตัวนี้มีแต่ปืนหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปไม่มีสวัสดิการนะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับถือว่ารับได้กับเนื้องานกับวัสดุของแถมนะครับชื่อชั้น Huglu ก็ บอกตรงๆนะครับเท่าที่ลองมาหลายๆรุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปืนดีเนื้องานเนียบนะครับไม่ได้เป็นสองรองใครแม้แต่กระทั่งยี่ห้อ CZ ก็ยังไปจ้างให้ Huglu ผลิตปืนลูกซองแฝดให้นะครับแล้วไปตีตรา CZ ถ้าไม่ดีจริงเขาก็คงไม่ไปจ้างให้ทำให้นะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปืนรอยัลนะครับที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงเจ้า Huglu 301B ผมจะลองยิงดูกลุ่มระยะ 25 เมตรนะครับไม่ต้องดู 10 เมตร 15 นะฮะเพราะว่าลำกล้อง 30 นิ้วเนี่ย มันกระจุกแน่นแน่นอนนะครับดูที่ 25 เลยดีกว่าตอนนี้ผมใส่ full choke นะครับเบอร์ 1 ซึ่งบีบกลุ่มกระสุนแคบที่สุดนะฮะ เพื่อท่านจะได้เห็นกลุ่มแคบสุดชัดๆนะฮะ กระสุนที่ใช้เป็นลูกนอกนะครับยี่ห้อ Sellier & Bellot ลูก 9 เม็ดนะครับ ยิงครั้งแรกอยากรู้เหมือนกันว่าจะถีบขนาดไหน <laughs> อ่ะ เหมือนจะเล็งไม่ค่อยดีต่ำไปนิดหนึ่ง อ้าวตัวนี้ไม่เตะ ไม่ดีดปอก ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเป้ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้ายังอยู่คิดว่าน่าจะหลุดไงทีแรก ปรากฏว่ายังอยู่ เดี๋ยวลองวัดดูกลุ่มกระสุนนะครับ ไกลสุด กลุ่ม12นิ้วโดยประมาณนะครับ ถือว่าแคบนะ ไม่ได้บานนะครับ ระยะ25เมตร12นิ้ว แรงรีคอย ก็ตามสไตล์ปืนเดี่ยวลูกซองหักลำนะครับ ก็ถีบแต่ก็ไม่ได้ถีบเยอะนะฮะถือว่ายิงนุ่มใช้ได้อยู่นะฮะ คราวนี้เรามาดูน้องโต๊ดนะครับน้องโต๊ดเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นครูฝึกที่สนามสมาคมกีฬายิงปืนสามพรานนะครับอยู่ที่สาย5เป็นนายสนามนี้นะฮะว่าง่ายๆ ก็เลยเรียกมาช่วยยิงหน่อยนะครับ เห็นตัวใหญ่ดีนะน่าจะพละกำลังเยอะเยอะกว่าผมนะครับ จะยิงยังไงครับ5นัดยิงต่อเนื่องนะครับ
ต่อเนื่องเลยครับ5 นัด
อ้าวพร้อมแล้วเริ่มเลยครับอุดหูอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ดูคนตัวใหญ่ยิง สบายๆนะครับ โอ้โห คือเขายิงได้นุ่มมากนะฮะแทบไม่ถีบเลยปืนไม่ได้ถีบเยอะนะ จบหมด5นัดนะครับ อยากต่อไหมครับ ถ้าอยากต่อก็อนุญาตให้หมดกล่องได้เลยนะครับ
ครับ
เอาจริงเหรอ ไหวปะเนี่ย
ไหวครับ
โอ้โหเอา เต็มที่เลยครับ พรุ่งนี้จะหน้าเขียวไหมเนี่ย
ปืน ไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหปืนเขาทนอยู่ เนี่ยคนตัวใหญ่ยิงก็ยิงได้เรื่อยๆนะครับ จริงๆปืนก็ไม่ได้ถีบเยอะอะไรนะฮะ โหยิงเพจโดนด้วยนะครับชิวๆเลย โอเคพอแล้วครับ10นัดพอเป็นไงบ้างครับ
ซื้อครับ
โอ้โหต้องซื้อเลยใช่ไหม
ซื้อครับซื้อครับ
ยิงนุ่มไหม
นุ่มครับนุ่ม
ก็นุ่มแหละคนตัวใหญ่ยิงก็สบายนะครับ ตัวนี้มันจะ มีขาเตะปอกก็จริงแต่มันจะไม่ดีดรุ่นนี้จะไม่ดีดมันแค่จะดีดออกมาให้หยิบปอกออกมันจะไม่ดีดอัตโนมัตินะครับไม่ใช่หักแล้วดีดเอง อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องโต๊ดมากนะครับ ก็ยิงจบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า huglu 301b เดี่ยวลูกซองหักลำกลุ่มกระสุนระยะ 25 เมตรสุดสนาม 12 นิ้วก็ถือว่าแคบนะครับ ถ้ายืดออกไปไกลกว่านี้ 30 เมตร 40 เมตรยิงคนก็ยังหวังผลได้อยู่นะฮะไม่รอดนะครับไม่รอดเพราะลำกล้องมันยาว แล้วก็ฟูลโชคด้วยนะฮะ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจนะน่าใช้ ทำมาสวยนะครับวัสดุก็ดี huglu ก็ชื่อชั้นก็ใช้ได้นะครับเป็นผู้ผลิตปืนของตุรกีที่งานเนี้ยบแล้วก็ทำมานานแล้วนะฮะราคาก็ไม่ได้แพงถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดก็ถือว่า พอๆกันถือว่าสูสีกันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา ปืนลูกซองเดี่ยวหักลำ ไว้เฝ้าบ้านเฝ้าไร่เฝ้าสวนเอาไว้ยิงนกเพื่อยังชีพอะไรแบบนี้นะครับลำกล้องยาวๆเนี่ยจริงๆมันเหมาะกับยิงนกนะเหมาะเลยอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณปืนรอยัลนะครับที่นำมาให้รีวิวมาให้ทดสอบจริงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ2เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ